ไหม
พร้อมค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการปรับตั้งระบบ Steering Wheel นะฮะ ระบบ Control พวงมาลัย การเซตค่าหลังจากที่เราเปลี่ยนจอ Android แล้วนะครับ ใน Suzuki xl เจ็ด นะครับ เข้าที่นี่ฮะ เอส ดับเบิลยู Learning นะครับ รูปพวงมาลัยเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ เราก็เริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ปึ้งเข้าไปนะฮะ volume นะครับ จะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะ ผมกด volume บวก จนกว่า volume บวกจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ cursor กระพริบสีเขียว แล้วก็แตะที่บวกนี่ฮะเรียบร้อยนะฮะ ต่อมาฮะ เนี่ย volume ลบนะครับ โอเคครับ ต่อมาเดินหน้านะครับ หรือบางคนเรียกไปหน้า โอเคครับ ต่อมาถอยหลังครับ cursor กระพริบแล้วกดครับ ทำไปจนกว่าจะครบปุ่มนะฮะอันนี้ปิดเสียงนะครับครับ ยังกดบลูทูธนะครับบลูทูธกระพริบแล้วกดบลูทูธครับ Hangout นะครับ วางสาย รับสายครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ กด N ครับ ทดสอบระบบนะฮะ นี่ครับ เร่งเสียงได้แล้ว เบาเสียงได้แล้วนะครับ ปิดเสียงได้ไหมนี่ครับ ปิดเสียงสัญลักษณ์เห็นไหมฮะ รูปลำโพงปิดเปิดนะครับ โอเคครับ ต่อมาบลูทูธฮะ บลูทูธขึ้นแล้วนะครับวางสายนี่ครับ โอเค ลองไปทำกันดูนะฮะสำหรับรถที่เปลี่ยนจอ Android ใน Suzuki xl เจ็ด ครับ